ระดับแม่น้ำนะครับผมก็มีแนวโน้มที่สิลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับทางด้านสำนักงานชลประทานที่เจ็ดครับเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่ไปเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนนั่นเองนะครับ ทางด้านนายสัมพันธ์เดือนสิริรัตน์ครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีครับเพิ่นก็ได้มอบหมายให้นายชานะนายชานนท์พันธุยาครับเพิ่นเป็นหัวหน้าฝ่ายสร้างกลนะครับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างกลนะครับผมลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำและปฏิบัติการเดินเครื่องสูบน้ำพร้อมติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเพื่อเร่งสูบระบายน้ำที่ท่วมขังนะครับเพื่อซอยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องไปเทื่อนี้ไปที่ชุมชนท่ากอไผ่และก็ชุมชนดอนงิ้วนะครับที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีฮะนี่เขาเห็นตามภาพเลยฮะน้ำก็มีท่วมขังแน่ถึงแม้สิลดลงแล้วน้ำท่วมขังลดลงแน่จักหน่อยก็ยังมีหลากหลายพื้นที่ได้พี่กุ้งที่น้ำท่วมขังลอกการระบายแบบนี้ก็ลดลงแน่นิดๆหน่วยงานของเพิ่นก็ได้เอาเครื่องสูบน้ำไปสูบออกนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ครับสถานการณ์แม่น้ำมูลนี่เริ่มลดโตลงแล้วอย่างต่อเนื่องนะครับคาดการณ์ว่าลุ่มแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีสิกลับสู่ภาวะปกตินะครับผมกสิไหลสู่ลงตะลิ่งเนี่ยนะฮะในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่สิฮอดนี่คือเดือนหน้านี่เองนะครับจะได้ก็ตามแต่ครับกรมชลประทานเพิ่นก็ได้บูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆนะครับที่ตั้งเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนะครับพร้อมทั้งเครื่องเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงนะครับผมพร้อมให้การซอยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องครับจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติต้องบอกว่าหากพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือพี่กุ้ง
ค่ะ
สามารถขอสามารถร้องขอไปได้นะครับที่โครงการชลประทานในพื้นที่โทรสายด่วนเบอร์นี้ง่ายสุดครับกดสี่ตัวฮะหนึ่งสี่หกศูนย์ย้ำหนึ่งสี่หกศูนย์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ